สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องอมิตตา Channel นะคะ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับ FC ท่านผู้ชมนะคะค่ำๆเย็นๆยามมื้อแลงเนาะค่ะ อากาศเย็นๆเนาะ ก็เริ่มจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเนาะค่ะ สองสามมื้อมานี้เนาะค่ะ กะก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัย FC ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังกดติดตามช่องอมิตตา Channel นะคะ บ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วนะคะ สามมื้อแล้วนะคะ หวยฮานอยนะคะ ก็มีอุปสรรคทางโทรศัพท์นิดหน่อยนะคะ ก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะ ก็จะลงคลิปมื้อนี้ก็คือจะลงหวยไทยเนาะค่ะ หวยอันรัฐบาลไทยวันที่ 1 มีนาเนาะค่ะ ก็ลุ้นไปเนาะค่ะ ก็จะเอาหวยรัฐบาลไทยมาฝาก FC ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ที่มาลงคลิปมื้อนี้เนาะค่ะ หวยฮานอยกะฟังเบิ่งมื้ออื่นก่อนจั่งจะลงเนาะค่ะ ได้มาก่อนเนาะค่ะ มันมีอุปสรรคทางเทคนิคนิดหน่อยก็เลยบ่ได้ลงคลิปฝาก FC ท่านผู้ชมเนาะค่ะ อันบางท่านก็อาจจะว่า ไปทางใดเนาะ FC เฮา แอดมินเฮา <laughs> คือบ่เห็นลงคลิปเนาะ ท่านผู้ชมที่เขากดติดตามเพิ่นก็อาจจะรอคอยเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นลุ้นหวยเนาะค่ะ ลุ้นเอาไปลุ้นหวยฮานอย เป็นโชคลาภหวยฮานอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ท่านผู้ชมเด้อค่ะ ที่กดติดตามเนาะค่ะ ก็จักเพิ่นคิดฮอดอันแอดมินหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ ว่าบ่เห็นลงคลิป เพิ่นจักเพิ่นจ่มหาอันเจ้าของหรือบ่ดอกเนาะค่ะ ก็หันจ่มคิดฮอดว่าแอดบ่ได้เอามาลงคลิปให้ฟัง ก็เอามาลงคลิปให้ชมให้ลุ้น ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันปกติถ้าคนเคยติดตามเนาะค่ะ เคยติดตาม เคยลุ้น เคยได้โชคได้ลาภนำช่องอมิตตา Channel เพิ่นก็จะต้องติดตามอยู่ทุกมื้อเนาะค่ะ บางเทื่อแอดลงมาด่วนๆ ก็เอาไปลงใส่อัน แชร์ใส่สตอรี่เฟซบุ๊กเนาะค่ะ เพื่อให้ FC ท่านผู้ชมท่านใดที่เล่นเฟซบุ๊กเนาะค่ะ เพิ่นได้ฮู้ว่าแอดได้ลงไปเนาะค่ะ ลงคลิปหวยเกี่ยวกับหวยเกี่ยวกับโชคลาภไปเนาะค่ะ หรือว่าคลิปอีหยังต่างๆเนาะค่ะ แล้วก็มื้อวานนี้แอดก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะ เดินทางไปอันธุระต่างจังหวัดเนาะค่ะ กลับมามื้อคืนนี้เนาะค่ะ เพิ่งจะถึงมื้อเช้าสายๆของมื้อนี้เนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้อันมีเวลาลงเนาะค่ะ เมื่อย พักผ่อนอยู่เบิดมื้อ เฮาก็ลุกได้เนาะค่ะ เฮาก็ลุกได้ เฮาก็ได้เหื่อได้แฮงเนาะค่ะ พักผ่อน ก็เลยมาเฮ็ดคลิปทักทาย FC เนาะค่ะ เกี่ยวกับหวยรัฐบาลไทยเด้อค่ะ ที่แอดคุยไปนี่เดี๋ยวแอดก็จะลงเป็นตัวเลขเนาะค่ะ ขึ้นให้เป็นช่วงๆให้เบิ่งคือกันกับ หวยฮานอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็อย่าลืมกดติดตามแน่แม่ว่าบ่ให้มากวนยังมากวนอยู่จะแม่นบอกบ่ได้เนาะลูกนี่โอ้ย มันมาบี้ขอนใส่หมา มาแม่อัดคลิปนั่นอย่าให้มากวนเสียงมันออกแสดสอดแทรก เนาะค่ะท่านผู้ชมขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชมเสียงหมาฮ้อง <laughs> มันธรรมชาติอีหลี เสียงรอบบรรยากาศบริเวณนี่ก็เสียง แมงไม้จิ้งหรีดจิ้ง อีหยังล่ะฮ้องอยู่แถวๆนี้ <laughs> ธรรมชาติธรรมชาติเนาะค่ะ เอาแบบลูกทุ่งเฮาโลดเนาะค่ะ คบกันด้วยใจเนาะค่ะ คบกันด้วยใจบ่ได้คบกันด้วยอัน คำว่าไฮโซหรือว่า อัน ทันสมัยอีหยังดอกเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้มันได้โชคได้ลาภให้มันได้ หวยเด็ดๆมาลง ทุกมื้อทุกมื้อก็เอาละเนาะค่ะ ค่ะก็ ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมที่ จมหาที่คิด ฮอดว่าแอดบ่ได้เอาคลิปมาลงไปไสเนาะเพิ่นเซาเฮ็ดปิดช่องละบ่เพิ่นสิว่าอยู่ เนาะค่ะ บ่ได้ปิดไปไสบ่ได้หนีไปไสเนาะค่ะเพิ่งแม้คนติดตามบ่ทันหลายกะ ลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะตาม โอกาสที่เฮาได้มาที่เฮา มีโอกาสเนาะค่ะ บ่ได้หนีไปไสแล้วก็บ่ได้ปิดช่องไปไสเนาะค่ะแต่ช่องหนึ่งมีอยู่ค่ะช่องสาวมุกดาหาร Channel เนาะค่ะตัวนั้นเป็นลงกาแฟอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงอันนั้นก็ฝาก แฟนๆ FC ที่กดติดตามช่องอมิตตา Channel นะคะเป็นช่องของ แอด นะคะ ช่อง สาวมุกดาหาร Channel นะคะแอดยังบ่ทันได้มีเวลาบ่ทันได้มีโอกาสที่ว่าจะไป ถ่ายทำแบบเต็มที่เนาะค่ะก็เลยบ่ได้ทันได้ลงเต็มที่เนาะค่ะ ก็เกริ่นๆไว้ว่าเกี่ยวกับกาแฟเนาะค่ะ หรือว่ามันจะเกี่ยวกับหยังก็ คอยติดตามเบิ่งเนาะค่ะฝากติดตามเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝากติดตามให้แน่เนาะค่ะ ช่องอันสาวมุกดาหาร Channel นะคะ อีกช่องหนึ่งของอันแอดนะคะ ค่ะ ก็ให้ลุ้นไปเนาะค่ะลุ้นไปทุก งวดทุกคลิปนะคะส่วนมากจะเน้นเกี่ยวกับหวยฮานอยนะคะ หวยลาวก็บ่ค่อยเข้าบางเทื่อก็เข้าก็แล้วแต่ มื้อแล้วแต่ช่วงจังหวะเนาะค่ะ ก็บ่ตรัสรู้ได้ว่าคือที่เคยเว้ามาเนาะค่ะก็บ่ตรัสรู้ได้ว่ามันจะออก เด็ดๆหรือว่าเท่าใดอันออกแบบใดเนาะค่ะ แต่เฮาก็ ใช้พิจารณญาณเนาะค่ะในการรับชมเนาะค่ะ อันหวยไทยก็ลงให้ทุกงวดนั่นล่ะค่ะแต่ว่ามันเข้าแน่บ่เข้าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เนาะค่ะ ถ้าแอดฮู้ว่าตัวใดมันจะออกเด็ดๆ แอดก็จะเอาแบบ บ่มีหม่องไว้พู้นแหล้วเงิน แต่ว่าอันนี้ก็เอามาเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับท่านที่คอหวยคออยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆ ที่แอดกำลังถ่ายทำคลิปอยู่นี่ก็จะมีเสียงจิ้งหรีด มีเสียงเขียดน้อยอีหยังล่ะ อยู่แถวๆ ป่าๆ แถวนี้ล่ะ เนาะค่ะ อากาศเย็นๆ มาทักทาย FC ท่านผู้ชม เดินทางไปเมื่อวานนี้ไปโคราชเนาะค่ะ ไปธุระเนาะค่ะ ไปธุระที่สภาประชาชนสี่ภาคเนาะค่ะ แอดเป็นสมาชิกสภาประชาชนสี่ภาคนะคะ แอดได้ไปเรียกร้องที่ทำกินเนาะค่ะ กับอันสภาประชาชนสี่ภาคนะคะ เพิ่นกะได้จัดสรรที่ทำกินให้เนาะค่ะ โดยการผ่านสำนักงาน สปก. จังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะ เพิ่นไปจัดสรรให้ที่ทำกิน ได้ให้ที่ทำกินกับประชาชนนะคะ ที่ไปเรียกร้องกับเพิ่นเนาะค่ะ หลายปีที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นก็จัดสรรให้แอดนะคะ อยู่เพชรบุรีนะคะ 13 ไร่ครึ่งเนาะค่ะ มานี่ก็แอดก็ติดตามเรื่องราวข่าวของสภาประชาชนสี่ภาคนะคะ หรือคำย่อเพิ่นจะว่า สอส เนาะค่ะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะบ่ฮู้นะคะ ถ้าบ่ได้อยู่ในสายในกลุ่มในเครือข่ายสภาประชาชนสี่ภาค จะบ่ฮู้นะคะว่าเป็นที่มาที่ไปจั่งใดเนาะค่ะ มันยาวเนาะค่ะ เรื่องมันยาวค่ะ ก็แอดก็ได้ไปยืนยันรับสิทธิ์ ไปเซ็นสัญญากับ สปก. จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เพราะว่าอยู่มุกดาหารเฮาบ่มีพื้นที่จะให้เกษตรกรลงทำกินนะคะ เพิ่นก็เลยย้ายชื่อของแอดเนี่ย ไปลงอยู่ที่ สปก. เพชรบุรีนะคะ เพิ่นก็ได้จัดสรรที่ทำกินให้นะคะ อันนี้เว้าเรื่องราวของตัวเองที่ได้รับสิทธิ์ที่ทำกินเนาะค่ะ สปก. เนาะค่ะ จากสภาประชาชนสี่ภาคเพิ่นจัดสรร อันเพิ่นพาแล่นเนาะค่ะ บัดนี้ก็ได้ติดตามเพิ่นมาเรื่อยๆ ก็เลยได้ไปเนาะค่ะ ที่ไปมื้อวานนี้เนาะค่ะ เพิ่งจะมามื้อนี้เนาะค่ะ สาเหตุที่ว่าไปธุระน่ะเนาะค่ะเนาะ สภาประชาชนสี่ภาคน่ะเพิ่นอยู่โคราชเนาะค่ะ โดย คุณพ่อประภาส โงกสูงเนิน เพิ่นเป็นประธานสภานะคะ เพิ่นเป็นประธานสภา เพิ่นจะเน้นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพ ที่เกษตรกรที่ไปอยู่ในโครงการของเพิ่นทำมา ไปขอเรียกร้องสิทธิ์ทำมาหากินหรือว่าฟื้นฟู ประมาณนี้เนาะค่ะ จะอยู่ในโครงการของเพิ่นนะคะ เพิ่นจะซอยนะคะ เพิ่นจะดึงเงินจากรัฐบาลมาซอย ให้สมาชิกของเพิ่นเนาะค่ะ ได้อาชีพ ได้ทุน ได้ที่ทำกินประมาณนี้นะคะ แอดก็เลยได้ไปนะคะ ค่ะ กะคนที่เพิ่นเชื่อเนาะค่ะ แล้วก็ส่วนมากคนส่วนใหญ่จะบ่ฮู้นะคะ ว่าสภาประชาชนสี่ภาคมาแต่ไส แต่มื้อวานนี้ เพิ่นมีการมอบประกาศนียบัตรคนที่ไปอบรมฟื้นฟูนะคะ แอดก็ได้นะคะ ประกาศนียบัตรอบรมฟื้นฟูจากสภาประชาชนสี่ภาคนะคะ เฮาไปอบรมฟื้นฟูอาชีพเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีโครงการของสภาเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ ก็เว้าให้ฟังเกริ่นๆส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็วกมาเรื่องหวยของเฮาอีกเนาะค่ะ กะหวยที่ได้มาก็เอามาลงขึ้นให้ FC ท่านผู้ชมนะคะ ให้ได้ลุ้นกันเนาะค่ะ ใส่พิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ฝากกดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อได้ตัวดีๆเด็ดๆเนาะค่ะ ส่วนมากจะเน้นหวยฮานอยนะคะ มื้อนี้ถ้าได้ลงไปกันจะเข้าอยู่เนาะค่ะ 91 92 31 มันก็ออกประมาณนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ แอดก็บ่ทันได้เบิ่งปานใดเนาะค่ะ ก็ติดตามไว้ แต่ว่าคลิปนี้นั่นจะเป็นหวยไทยนะคะ หวยรัฐบาลไทยวันที่ 1 นะคะ ลุ้นนะคะ ท่านที่อยากเสี่ยงโชครัฐบาลไทยเนาะค่ะ ก็ให้ FC ทุกท่านนะคะ ถูกหวยด้วยล้านนะคะ อยู่ดีมีแฮง แทงหวยให้มันถืกทุกคู่ทุกคนนะคะ ค่ะ ให้โชคดีมันหมานใส่วันที่ 1 นี่แหละเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม กะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็ฝาก FC ท่านผู้ชม กดติดตามแจ้งเตือนนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ ถ้าถูกใจก็ให้กดไลค์ กดแชร์นะคะ ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นำคลิป ได้นำหวยเด็ดๆ มานำเสนอ ฝาก FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ช่องอมิตตาชาแนลเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้มีเสียงดนตรีเนาะค่ะ เว้าสดๆเนาะค่ะ มาคุยกับ FC เพราะว่ามันขาดช่วงไปสองมื้อสามมื้อเนาะค่ะ บ่ได้ลงคลิปฮานอยเนาะค่ะ ก็เลยมาแจ้งให้ FC ท่านผู้ชมได้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ การหวยเด็ดๆจากช่องดังๆ เพิ่นก็มีหลายๆอยู่เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมากะแอดก็ได้อยู่แต่แอดบ่ได้ลงเพราะว่ามันเป็นหวยดังเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ